จำลองแบบพระคริสต์ภาคที่ 3 บทที่ 25 การรักษาจิตใจให้อยู่ในสันติสุข และก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ลูกรัก เราได้เคยบอกลูกแล้วว่า เรามอบสันติสุขของเราแก่ลูก สันติสุขของเราจงอยู่กับลูก สันติสุขของเราที่ให้ลูกนั้น ไม่เหมือนกับสันติสุขที่โลกนี้ให้ มนุษย์ทุกคนต้องการสันติสุข แต่ไม่ใช่ทุกคนที่แสวงหาสิ่งที่จะนำมาซึ่งสันติสุขที่แท้จริง สันติสุขของเราจะอยู่กับคนที่มีใจสุภาพและอ่อนน้อม สันติสุขของลูกจะช่วยลูกให้มีความอดทน ถ้าลูกฟังและติดตามเสียงของเรา ลูกจะชื่นชมยินดีในสันติสุข ข้าพเจ้าทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ข้าแต่พระเป็นเจ้า ลูกควรทำอย่างไรพระเจ้าข้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตอบว่า จงมีสติ รู้ตัวในทุกสิ่งที่ลูกกำลังทำ รู้ตัวในทุกคำที่ลูกกำลังพูด และระลึกอยู่เสมอว่า ลูกกำลังทำ กำลังพูด เพื่อให้เป็นที่พอใจของเราเท่านั้น จงอย่าปรารถนาหรือแสวงหาสิ่งอื่นใด นอกจากเรา และยิ่งกว่านั้น อย่ารีบร้อนในการตัดสินคำพูด หรือการกระทำของคนอื่น อย่าเข้าไปก้าวก่ายในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับลูก ความวุ่นวายของลูกก็จะน้อยลง หรือแทบไม่มีเลย อย่างไรก็ตาม สำหรับชีวิตในโลกนี้ ลูกยังคงต้องรู้สึกวุ่นวายใจ รู้สึกเป็นทุกข์เพราะความรำคาญใจ หรือเป็นทุกข์เพราะความไม่สบายกาย ความไม่เป็นทุกข์เป็นสภาวะที่ลูกจะพบได้ เมื่อลูกได้พักผ่อนในนิรันดรเท่านั้น เพราะเหตุนี้ ลูกรัก อย่าคิดว่า ลูกพบสันติสุขที่แท้จริงแล้ว เมื่อลูกไม่มีความทุกข์ อย่าคิดว่าทุกสิ่งเรียบร้อยดีแล้ว เมื่อลูกไม่ต้องต่อสู้กับสิ่งใด อย่าคิดว่าลูกดีพร้อมแล้ว เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกต้องการ อย่าคิดว่าลูกประสบความสำเร็จแล้ว หรือคิดว่าลูกเป็นคนพิเศษที่เราโปรดปราน เมื่อลูกรู้สึกว่าจิตวิญญาณของลูกกำลังริมรสความสุขและปลื้มปิติยินดี ทั้งนี้เพราะความรู้สึกเหล่านั้นไม่ใช่ตัวบ่งบอกว่า ลูกคือคนรักที่แท้จริงของเรา หรือเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า ลูกประสบความสำเร็จและดีพร้อมแล้ว ข้าพเจ้าทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ถ้าเช่นนั้น ลูกจะรู้ได้อย่างไรว่า ลูกพบสันติสุขที่แท้จริงแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตอบว่า ลูกรัก เมื่อลูกถวายตัวแด่น้ำพระทัยของเรา ด้วยหัวใจทั้งหมดของลูก เมื่อลูกไม่แสวงหาสิ่งใดเพื่อตนเอง ไม่ว่าในเรื่องใหญ่โต หรือเรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าในสิ่งชั่วคราวบนโลกนี้ หรือสิ่งนิรันดรในโลกหน้า ลูกรัก ลูกจะรู้ว่า ลูกพบสันติสุขที่แท้จริงแล้ว เมื่อลูกขอบคุณเราได้ตลอดเวลา สม่ำเสมอ ไม่ว่าในยามที่ลูกพบความสำเร็จหรือผิดหวัง ทุกอย่างมีค่าเท่าเทียมกันสำหรับลูก เมื่อลูกรู้สึกกล้าหาญและยอมรับความยากลำบากด้วยความหวัง เมื่อความบรรเทาใจถูกถอดถอนไปจากลูก ลูกก็พร้อมและเตรียมจิตใจที่จะรับความยากลำบากมากขึ้น ลูกจะไม่หาข้อแก้ตัวสำหรับตนเอง ที่จะปฏิเสธความยากลำบากเหล่านั้น หรือเห็นว่ามันมากเกินไปสำหรับลูก แต่ลูกกลับเห็นว่าเป็นการเหมาะสมที่เราให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับลูก ลูกสรรเสริญพระนามศักดิ์สิทธิ์ของเรา ถ้าลูกทำได้เช่นนี้ นั่นก็คือเครื่องหมายที่แสดงว่า ลูกกำลังเดินอยู่บนหนทางแห่งสันติสุขที่แท้จริง และถูกต้อง และลูกจะหวังได้อย่างแน่นอนว่า ลูกจะได้ชื่นชมพระพักตร์ของเราด้วยความยินดี เมื่อลูกไม่ได้ให้คุณค่ากับความปรารถนาฝ่ายเนื้อหนังของลูก ลูกจะพบและชื่นชมยินดีกับสันติสุขที่แท้จริง มากเท่าที่ลูกในสภาวะมนุษย์จะรับได้